สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง ไลฟ์สดไปแล้วเนาะเมื่อกี้ มากินนำกันจ้า ขนมจีนน้ำยาไก่ เอ้ย <laughs> น้ำยาปูจ้า น้ำยาปูปลาร้าเด้อพี่น้อง ไม่ใช่กะทินะจ๊ะ ปลาร้า น้ำยาป่า ปูนอร์เวย์เด้อ มันบ่มันพี่น้อง <coughs> มันไม่มัน จริงๆ เฮ็ดอ่อมปูจ้า แล้วมันไม่มัน พอมันไม่มันเราก็เลยมาเป็นน้ำยาจ้า ผักไม่มีอะไรเนี่ย มีแค่นี้ แก้มไข่ แล้วก็ไข่ต้ม แก้มไข่ต้ม เพราะว่าเลี้ยง ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ <coughs> ตกลงคลิปที่ของป้าย่า ที่เป็นดราม่าน่ะ อุ้ย โอ้ย บางคนเพิ่นก็เบิ่งฟังจนจบเด้อจ้า เพิ่นก็คอมเมนต์แบบกลางๆ ใจเขาใจเรา อันนี้เข้าใจ ใจเขาใจเรา แต่บางคนไม่ได้อ่านเลย ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบ ก็เหมารวม แล้วแต่พวกเจ้าเถอะวะพี่น้อง ต้องน้ำปลาอีกหน่อยเด้ หน่อหวานกินกับข้าวจ้า ข้าวเจ้า แต่คิดว่ามันเหมาะกับขนมจีนมากกว่าก็เลย ต้มเส้นจ้า เบิ่งคลิปที่เพิ่นกินโชว์เนาะ วิวเพิ่นดีดี แต่ว่า เพิ่นบ่ต้องเว้าหยังมากเลย แต่ว่ากินหลายก็บ่ดีเด้เนาะ แม่นบ่จ้า กินซุมื้อซุมื้อ <coughs> เฮาไปเบิ่งเพิ่น เฮาก็อยากกินนำเพิ่นเด้แบบ อยากกินฮอดซอยจุ๊พุ้น <laughs> ไปเบิ่งหลายอะ กินตอนนี้ก็ยาวไปฮอดตอนเย็นเลยจ้า บ่หิวละ มันบ่ได้ใช้แรงเนาะ แต่ว่ามันเห็นพื้นเนาะพี่น้อง มันเห็นพื้น เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ ว่าซั่น <coughs> อิ่มละ เคยมีเพิ่นว่า จะกินหรือจะเว้า แม่นความเพิ่น ถ้าจะทำคลิปกิน อย่าเว้านะจ้า กินอย่างเดียว เอาเส้นมาเพิ่มแล้วลืมหยิบน้ำปลามานำเด้อ ขาดเค็มไปหน่อยนึง กระดองปู กระดองปู สิเว้าหรือบ่เว้าดีพี่น้องเนาะ ไปแล้วเด้อจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า